ในช่วงต้นคริสต์ศตวรรษที่ 20 ถ้าเราย้อนภาพกลับไปยังปี คศ 1931 หรือ พศ 2473 ถึง 2474 จะเห็นฉากกลุ่มคนเล็กๆ ที่แทบไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีบทบาทสำคัญต่อประวัติศาสตร์ ภาพนั้นคือกลุ่มชิคเคิลรอสหรือคนเก็บยางไม้สำหรับทำหมากฝรั่ง ที่ต้องเดินลึกเข้าไปในป่าทึบของเม็กซิโกตามเส้นทางที่ทั้งกันดารและเปลี่ยว พวกเขาไม่ได้มีภารกิจยิ่งใหญ่ แค่ตามหายางไม้จากต้นสโปดิล่าเพื่อนำไปขาย แต่การเดินทางครั้งนั้นกลับนำไปสู่การค้นพบทางโบราณคดีครั้งใหญ่ ที่เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับชาวมายาไปตลอดกาล ในกลุ่มคนเดินป่านั้น มีนักพฤกษศาสตร์ชาวอเมริกันชื่อว่าไซรัส ลองเวิร์ด ลันเดลที่ตามมาศึกษาพืชในป่าไม่ได้ตั้งใจมาค้นหานครใด ๆ เลย แต่แล้วเขาก็เดินไปเจอกับกำแพงหินที่ไม่ควรอยู่กลางป่า ซากปรักหักพังขนาดมหึมาที่ถูกต้นไม้และเถาวัลย์พันเกี่ยวไว้ เหมือนหลับไหลมานานหลายศตวรรษ ตอนนั้นเขายัง